วันนี้เราเดินทางกันไปที่เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร เป็นงานติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 2 ถัง พร้อมด้วยหัวจ่ายระบบออโต้ สามารถตั้งล้างสารกรองได้อัตโนมัติ หน้างานลูกค้าใช้น้ำประปา พบปัญหาตะกอนแดงเป็นจำนวนมาก เวลาที่มีการซ่อมท่อประปา ลูกค้าได้เลือกใช้เป็นถังกรองไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 2 ถัง พร้อมระบบหัวจ่ายออโต้ ซึ่งสามารถตั้งล้างสารกรองได้เองอัตโนมัติ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลาดูแลบ่อยๆ ถังใบที่ 1 บรรจุสารกรองคาร์บอน และสารกรองแมงกานีส ซึ่งมีคุณสมบัติในการกรองตะกอนแดง สนิม สี กลิ่น คลอรีน และสารเคมีปนเปื้อนต่างๆ ที่มากับท่อ ถังใบที่ 2 บรรจุสารกรองเรซิน ซึ่งทำหน้าที่ลดความกระด้างของน้ำ ลดคราบตะกรัน คราบขาว และคราบหินปูน จากนั้นเราได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มระบบ RO ซึ่งเป็นระบบที่สะอาด ปลอดภัย โดยทางบริษัทได้มีการตรวจเช็คค่าน้ำทั้งก่อนและหลังการติดตั้ง เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าได้น้ำที่สะอาด ปลอดภัย สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ premiumdrinkstore.com ช็อปเลย